ฉันไม่เคยคิดว่านายน่ากลัวเลยนะ รินทาโร่คุง เชื่อใจฉันได้เลย
ไม่ยักรู้เลยว่าจะมีคนที่จริงใจขนาดนี้ด้วย พูดออกมาโดยที่ไม่ลังเล ลูกค้าของเราคุณวากุริ แต่ว่าทำไมเธอถึง ดันกลายมาเป็น นักเรียนจากโรงเรียนคิเคียวล่ะ เธอคนนั้นน่ะมาจากคิเคียว แต่ว่าเราเรียนชินโดริ ถึงโรงเรียนของเธอจะอยู่ข้างๆ แต่ก็ไม่เคยเห็นห้องข้างในเลย คุณหนูหัวกะทิจากคิเคียวกับเจ้าโง่จากชินโดริ โลกของเรานะมันต่างกันเกินไป
นี่รินทาโร่วันนี้ว่างไหม ออกไปเที่ยวกัน
ถ้ามีเรื่องคาใจก็เล่าให้เราฟังได้นะ
ไม่ต้องห่วงนะ ก็พร้อมเมื่อไหร่ก็คงบอกเอง
ฉันไม่นึกว่าเธอจะแวะมาที่ร้านด้วย
นี่ฉันมาโดยที่ไม่ได้บอกหรือเปล่าคะ
เปล่า ฉันแค่คิดว่าเธอจะไม่มาอีกแล้วนะ ก็ฉันน่ะ มาจากชินโดรินี่นะ
นี่คารุโกะเธอคุยกับเขาไปแล้วใช่ไหม คนผมบลอนด์น่ะ เขาเป็นคนยังไงเหรอ
เขาก็ดูจะเป็นคน ที่ใจดีมากเลยค่ะ ฉันกำลังรอนายอยู่นะ รินทาโร่คุง เราอยู่โรงเรียนไหนก็ไม่สำคัญหรอกนะ ฉันไม่แคร์อะไรอย่างอื่นแล้วล่ะ ขอแค่ให้รู้จักนายมากขึ้นก็พอแล้ว